วันนี้นำเสนอคำศัพท์นะคะอยู่ในหมวดของ occupation ก็คืออาชีพนะคะฟังนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะนำเสนอคำว่าอะไรนะคะ
Good morning, my name is Natrawin Chundun from ประถมชีสแบกวัน I would like to present a word. It is firefighter. Spell is firefighter. Firefighter เป็นคำนาม หมายถึง นักดับเพลิง Example: He is a firefighter. เขาเป็นนักดับเพลิง ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่านตามนะคะ firefighter เป็นคำนาม หมายถึง นักดับเพลิง Example: He is a firefighter. เขาเป็นนักดับเพลิง Thank you so much.
ตบมือให้หน่อยค่ะ